แค่ติดหลัง มาแล้ว โอ้ หลุดแล้วมั้ง เรียบร้อยโอ้อีกแล้ว มันติดบัวโอ้ โหหลุดเพราะบัวจริงไง ตายตายตาย บัวสองชั้นจริงวะ งัดไม่มา ยังดูอยู่ตัวนี้ยังเจออยู่ แดกห่างกูไปแล้ว หมด เต็มแล้ว ดันจังเดียวเลยวะ ใจจริงนะพี่นุ้ยเนาะ ใจวะ พอใกล้ๆเลยพี่นุ้ยยังไงแล้วก็ตามตูดมัน ไปกัดมันปลาบัวใหญ่นะ นี่แหละเดี๋ยวเรา ยกพอดีนั่นยกขึ้นครับ คู่หลุดแล้ว
ใหญ่เลย
โอ้โหใหญ่จริง ใหญ่จริงยังไม่เต็มยังไม่เต็ม โอ้โหโดนแต่เหยื่อ ห่างไปชิก โอ้ใหญ่จริงวะ
ตัวนี้ใหญ่จัดเลย
แต่ในใหญ่จัดเนาะ
ครับ
เพิ่มมีไซส์10อะเนาะ
สูสีครับ
ฮะ
สูสี
สูสีเนาะ โอ้โหโดนแบบ ไปเดียว โอ้โห ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ โอ้โห นี่ตัวเล็กนะเนี่ย ตัวอยู่ไหน โอ้โห ล้วน คือถ้าไม่ได้ระยะสัก10 เมตรอะคือไม่ได้ตัวเลย ไม่มีสิทธิ์ได้ล้างมันเลยเพราะมันกดลงล่างอะ บัว2 ชั้น เนี่ยดูดิโห ทะลุครับ ตัวเล็กนะดูแล้วนะ ตัวเนี่ย มันทะลุแล้ว โอ้โหนี่สัก4 โลอะแต่ตะกี้มันใหญ่อะ ได้แผล <laughs> ไม่รู้ไปโดนตัวไหน ที่ว่าตัวใหญ่ โอเค กันเนอร์โอ้โห แต้มที่ 4-5 แล้วนะประมาณหลุดเยอะมากหลุด5 ตัวมีวันนี้ อ่ะตัวนี้ อยู่ในนอกเดี๋ยวปล่อยไปก่อนนะถ่ายรูปแล้วก็ปล่อยไว้นี่เดี๋ยวลองตามอีกตัวตัวมันใหญ่นะครับลองดูว่าจะได้ตัวใหญ่หรือเปล่านะ โอเคนี่พ่อแน่เลยนะ กุ๊บกุ๊บกุ๊บเลยตัวนี้ก็ใหญ่มานะตัวผู้ครับ มันรู้ตัว รู้ตัว ยกมา อย่าลงอย่าลงห้ามลง มันรู้ตัว ถ้าใหญ่ๆคงไม่ได้ตัวดูแล้ว ตายครับ โอ้ บัวหนาตึ๊บเลยอ่ะ สองไม้เท่านั้น โอ้ไม่ใหญ่ตัวผู้แน่นอน เราถ้าจะได้ไซส์นี้เลยพี่นุ้ยดูแล้ว <laughs> มันตกมันกดเลยนะ
รุ่นนี้งัดรอยได้อยู่
ฮะ
รุ่นนี้งัดรอย
ใช่รุ่นนี้มันงัดลอยได้ไงรุ่นใหญ่มันงัดไม่ขึ้นน่ะ งัดปั๊บมันก็เด้งขึ้นมาเลยไง น่าจะตัวผู้นะ มี2รู โอเคกันเนอร์นะครับ2ทีห้องนี้ โอ้โหแม่งไม่ใหญ่ใหญ่ๆ งัดหลุดตลอดเลยครับเรางัดไม่ขึ้นนะปั๊บมันเข้าไปพันเราไม่มีสิทธิ์งัดเลยพองัดขึ้นปั๊บก็มันก็ทะลุไปเลยนะครับ รุ่น2โลกว่าตัวนี้กันเนอร์อีก1แต้มครับแก่งละว้าจังหวัด ขอนแก่นครับ หัวฉีกนะ หัวฉีกไปแล้วตัวนี้ แต่ปากยังอยู่เหมือนเดิม โอเคทรงนี้น่าจะใช้งานได้เหมือนเดิมนะ โอ้วิ่งไปแล้ว ลูกวิ่งลูกวิ่งปล่อยเลย เดี๋ยวตัวเดียวแน่นอนครับตัวนี้ แรงดี ไปลูกนี้นู่น เก็บ โอ้ ไม่มีช่องสักหน่อยเอาอีกแล้ว เอ้า หลุดเฉยๆเลยโอ้โหตาย โมเยอะเกินไปโอ้โห ดูเหยื่อปากยังไม่ขาดเนี่ย เดี๋ยวแล้ว เรานิ่งจังเลย
ตกมันไหลมา อยู่เท่านั้นเหรอพี่
ไหนวะที่ไหนวะ ผมไม่เห็นนะ
นอน 10 นาฬิกาที่อยู่แล้ว
เอาเข้ามา เอาให้นะ ลอยนี่พวกนี้ เก่งสุดฤทธิ์ มาแล้ว เก่งคอกลอยๆเงี้ยนะวันนี้ คอกลอยเยอะมากเลยลอยๆเลย เก่งลอยอย่างเดียว โล่งๆมีโอกาส กันเนอร์อีกแล้ว ทะลุ แบบนี้มีโอกาสได้สวน เรียบร้อย กันเนอร์ทะลุทะลวงนะครับ ก็ไซส์รุ่นวัน3-4 โลตัวนี้นะ3-4 โลนะปากยังไม่ฉีกเหมือนเดิม โอเค อีกหนึ่งแต้มครับแก่งละว้า ผักแล้วเรียบร้อยสบายสบาย
ขึ้น
ห่าง
เมจิก
เนี่ยนั่นนะ
ครับ
อะไรวะ ห่างไงแล้วมั้ง อูใหญ่วะ เดินมันที่แน่เลยนะ เดียว หมดเลย ลอยเหมือนกันนะข้อเนี้ยเต็มด้วย น่าจะเดินเร็วกันนะข้อเนี้ยกลับบ้านแล้วมั้ง ให้เดินกลับไปนู่นแล้วมั้ง เดินอย่างเดียวเลยนะ
วิ่งเร็ว
ฮะ
วิ่งเร็ว
เดินเร็วแล้ว นี่ครับ ตรงนี้ทำไมกัดโดนดีจังเลย ไอ้ บัว เบาลูกเบาเบา ติดเข้าปากติดเข้าปาก เข้าปากติดเข้าปาก มันหลุด โอ้โหมาแล้ว ยากเป็นแสนเข็นต้องเปิด กันเนอร์กันเนอร์โหติดขอบปากใช่ไหม ติดเงี้ยแม่งเชกเลยนะ สัก3 โลนะตัวนี้ โอเคกันเนอร์กับ ช่วงนี้ก็ยามเย็นแล้วนะยามเย็น อากาศก็น่าตีปลาคอกต่อปลาป่าไม่กัดเลย โอเคอีกหนึ่งแต้มครับ ติดขอบปากนะตัวนี้ ติดขอบปากนี่ไง ยางนะครับเหนียวมากนะปากนะ แต่ไอตัวอุปกรณ์ที่ให้ไปก็ถือว่าดีแล้วนะตัวนี้ก็ยางเหนียวด้วยนะครับนี่ ใส่เข้าไปนะรูดแบบนี้ นะอย่างนี้เลยตีได้ต่อนะเนี่ย โอ้โหดิ้น โอ้ เอา ตามมากันอีกอะ โหด สับหลุดเลย โอ้โหโหดจัด ไซส์เล็กทำไมมันโหดเงี้ยไซส์ใหญ่ไม่มากินแล้ว โหดจัดเลยโอ้โห คอกนี้มันอะไรวะงงเนี่ย โอ้โหเล็ก เล็กมันมักจะโหดเสมอ โอ้โหโลกว่าเหี้ยเพิ่งเจอใส่นี่ โอ้ยวัยรุ่น วัยรุ่นนี่โอ้โห กัดเอาตาย
หัวร้อนหัวร้อน วัยรุ่นหัวร้อน
โอ้โห นะคุณแม่คุณพ่อใจแตกในไซนี้คุณแม่ใจแตกโอ้โห ตายไวเหลือเกิน กะจะเอาให้ตายเนี่ยโอ้โห กันเนอร์นะโอ้โหขาดแล้ว ก็ คอนเซปต์เดิมนะเหยื่อตัวนี้ ได้ปลาสองตัวนะ ได้ปลาสองตัวตัวที่สองก็ขาดไปละปลาขาดนะแต่ว่าเราก็ไปเช็คลมนะ ยังแรงดีอยู่เลย สักเกือบ2 โลนะ แม่คอกก็ไม่อ้วนเท่าไหร่ กันเนอร์ ยามเย็น ลูกอยู่ไหนวะ อ๋อลูกอยู่นี้ โอเคถ่ายรูปแล้วปล่อยเลยครับ
เดี๋ยวผมขอเรือก็ถึง มันดูวิ่งไม่เยอะ
มามีลำเยอะเอามาเลย มาเลย รออยู่ มาเข้าตรงนี้แน่เลย ทีแรกไม่กัดนี่เหนื่อยเลย
โอ้ใหญ่เลยนะ อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
มันสวบหน้าก่อนนะ
หัวใหญ่เลยนี่
หัวใหญ่ตรงนี้ ใหญ่ เห็นอะไรยากตรงนี้
หลังเรือหลังเรือ
กัดข้างๆไอ้ตัวเนี้ยนะที่จิบนะ เนี่ยเห็น เดี๋ยวเรามันจิบ
โอ้โห รอกันรอกัน
ล้อมันลอยๆขึ้น ตัว ปล่อยสองไม้ไม่เอาได้ต้องลง เดี๋ยวซ้ายแล้วมั้งหนูตัวนี้ ไม่เอาละทีเดียว
กันเลย
มันมีอาการอยู่แล้วมัน พอได้ไม่ใหญ่แล้ว
เพราะว่ามันใหญ่อยู่
มันโฉบไปเฉยเลย ถ้ามันกัดก็เรียบร้อย ตึ๊บ ตัวไปเยอะ มันก็ไม่ยอมกัด spinnerbait นะเนี่ย ตบอย่างเดียวนะ ไม่ยอมกัด กัดกระชากเลยก็ไม่ ยังจะตบอีก มัน ตบอย่างเดียว อย่างเดียวนะครับทุกพ่อ กัดแน่เลย กัดนะ ออกขวานะ ตบอีกแล้ว เหมือนจะกัดก็ไม่กัด ตบทีมันสะเทือนอะ ตบเป็นอย่างเดียวเหรอครับ ตกเป็นอย่างเดียวเลยครับ ติดเลยปะ เกี่ยวขาแน่เลย
เกี่ยวพัน
ตบแน่เลยตัวเนี้ย ตบนะ ตบเป็นอย่างเดียว กัดใบเข้ามากัดใบ โอ้โหยากเย็นแสนเข็ญ ไม่มีสิทธิ์ได้วิ่งเลย ร้อนโอ้โห ต้องจบสิโห กว่าจะได้ spinnerbait นี่แบบโอ้โหอาการหนักแน่นนะแต่ว่า คือมันหมายมันอยู่ใต้น้ำนะมันเป็นพวกบัวนะโล่งๆก็พอได้สู้ถ้าอยู่ในป่านี่เรียบร้อยเลยนะ นี่ก็ไซส์ร่วม4 โลนะ เข้ามากัดใบแน่นอนนะติดคางเลยนะครับ ติดคางอาการดึงปึ๊ดเลย ไซส์ 4-5 โลตัวนี้นะ ตัวนี้ใหญ่เข้ามานิดหนึ่งครับ ดุเดือดสะใจตัวนี้โอ้โหตาม spinnerbait พักหนึ่งเหมือนกัน กับสาย PE <laughs> multicolor ครับ P3 เหมือนเดิมนะยังไม่ได้เปลี่ยนตอนแรกว่าจะเปลี่ยน P3 ไม่ก็เอาอยู่ นะช็อค50 ปอนด์ grip เบอร์3นะ อ่ะโอเคเดี๋ยวถ่ายรูปปล่อยเลยเดี๋ยวจะมีข้องสำหรับ เย็นนี้ครับมีข้องโอเค F1 นะครับไม่ได้ตีนานมากนะ <laughs> F1 ไม่ได้ตีนานมากส่วนใหญ่ปลาคอกผมก็จะตีแต่ งานผิวน้ำเป็นหลักนะครับ ไม่ได้ตีนานมากนะตัวนี้ยังขายอยู่นะ200 บาทนะตัวนี้ แข็งๆนะครับตัวเบ็ดคมๆนะครับแล้วก็ลวดเป็นขนาด 1.5 มิลนะครับ ใช้งานกับงานปลาคอกได้ดีมากรุ่นนี้นะครับยังจำหน่ายอยู่นะครับจำหน่ายได้ดีมากนะจำหน่ายดีด้วยครับโอเคเราปล่อยตรงนี้เลยนะ ลูกได้อยู่แถวนี้
ใต้บัว
เดี๋ยววะ
กำลังเดินมาหาเรา
อ๋อเห็นแล้วหัวดำนะ ไม่เลยเนี่ย ไม่ชิงๆเลย เจอผิวน้ำไม่ค่อยกลัว แค่นี้ยังเห็นเลย เอาละที่ผ่านไป ทำยากละ3ไม้เกิน3ไม้ จะตีนะจะตีน้ำเบ็ดลง โอ้แบบเล็ก ทำไมยิ้มฝันเลยมั้ง เพิ่งดูดออกจากดำมาเลย มันจนได้3ไม้นะตอนนี้คอกนี้เรียบร้อย กระเจิดกระเจิง พอมันเล่นเยอะไม่ได้ปลา โอ้ย อีกหนึ่งแต้ม เจอแต่ใหม่ๆนะวันนี้นะ ของใหม่เลยโอ้โห ตอนนี้ต้อง3ทีเอาเรื่องอีกแล้ว ปลาแตก โอ้โหสายบัวนะดู ทะลุทะลวงนะครับสายช็อคต้องดีนะไม่ดีระเบิดแน่นะอาการนี้นะ ดูโอ้โห Runner ไปแล้วนะครับมีตาตัวเบ็ดนะทีนี้ ตัวแรกเลยที่กัดระเบิดนะกัดเหยื่อระเบิด น่าจะเข้าปลาเข้าอะไรนะ สัก4 โลนะตัวนี้ก็ สาย P3 multicolor นะครับ หมายนี้ใช้ P3 ติดปกติต้องเป็น P4 นะเพื่อความชัวร์แต่ผมก็ยังใช้3อะไรชอบตีจิบตีอะไรมันได้ระยะดีนะ โอเคอีกหนึ่งแต้มยามเย็นครับ ยามเย็นตอนนี้ก็ได้อยู่10กี่ตัวไม่รู้10กว่าตัวนะตอนนี้ผมอยู่2 วันวันนี้อยู่11วันนี้ได้11ตัวเมื่อวานได้2ตัวนะวันนี้อาการดีกว่าเมื่อวานนะครับอาจจะเพราะว่าเราเจอคอกใหม่ๆด้วยนะวันนี้แก่งละว้าก็ติดต่อไต่นุ้ยนะครับ ไต่นุ้ยนะครับ ก็ช่วงนี้ก็น่าคิวน่าจะไม่ว่างนะ <laughs> ไม่ว่างทั้งปีแน่นอน โอเคก็โดยรวมก็เราใช้เหยื่อเป็นเหยื่อ Gunner นะครับนี่ กันเนอร์นะตัวเบ็ด 7O นะครับแถมไปในซองนะพร้อมอุปกรณ์ ลวด กับลูกยางตัวนี้ใช้งานได้ 100% ได้ทุกหมายทั่วไทยเลยยิ่งหมายประเภทนี้ใช้งานได้ดีมากนะครับ ช่วย save ได้ทุกอย่างเลยโอเคก็อุปกรณ์ก็มีสายนะช็อค50 ปอนด์ grip เบอร์ 3แล้วก็สาย PE นะเป็น multicolor นะรุ่นนี้ multicolor P3 นะตัวนี้ทั้งงานเลยนะแล้วก็วันนี้คันนี้คันเดียวนะครับ11 ตัว โอเคก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพจ เหยื่อตกปลา Temkham นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ด้วยครับฝากติดตามผลงานว่าผมจะไปที่ไหนต่อไปโอเคสวัสดีครับ